สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะคะ วันนี้เราจะพาไปเยี่ยมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์กันนะคะว่าสบายดีหรือยังนะคะ ตอนนี้ก่อนที่เราจะเดินทางเข้าไปเยี่ยมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้เวลาที่พ่อพลายจะออกมาให้ประชาชนนะคะ ได้เข้าเยี่ยมชมได้แล้วเพราะว่าตั้งแต่บ่าย 2เป็นต้นไปจนกระทั่งถึง4 โมงเย็นนะคะ ก่อนที่เราจะ ไป หาเยี่ยมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ตอนนี้ด้านบริเวณด้านหน้าที่เป็นลานจอดรถก็จะมีช้างสองเชือกนะคะ มาโชว์อยู่ที่ บริเวณลานจอดรถนะคะ ก็จะเป็นช้างแก่แล้วนะคะ เป็นช้างเพศผู้แล้วก็ช้างเพศเมียนะคะ อายุ 72-76 ปีนะคะ ก็มาเยี่ยมชมมาทักทายแล้วก็ให้อาหารได้นะคะ เดี๋ยวเราค่อยนั่งรถรางเข้าไปเยี่ยมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์กันค่ะ
ถ่ายมุมนี้เนี่ยถ่ายมุมตรงนี้เนี่ย
โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาถึงลานโชว์ตัวของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์หรือมุทุราชาของเราแล้วนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานแสดง ช้างนะคะของเฉพาะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์แล้วก็ ตรงกันข้ามนะคะจะเป็นโรงพยาบาลช้างของศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะคะ ตอนนี้มี นักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์จำนวนหนึ่งอยู่ข้างในเดี๋ยวเราจะพาไปชมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์กันเลยนะคะ ตามมาเลยค่ะ ถึงที่พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์กำลังยืนกินหญ้าอยู่อย่างสบายอารมณ์เลยนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวนะคะกำลังยืนถ่ายภาพนะคะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ด้วยความสุขด้วยรอยยิ้มนะคะ เราเห็นไหมคะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ เราเดินไปชมใกล้ๆเลย เห็นไหมคะมุทุราชาของเรานะคะสุขภาพ แข็งแรงสมบูรณ์นะคะดีขึ้นนะคะ ก็จะมีเวลามายืนโชว์ตัวให้ ประชาชนได้มาเยี่ยมชมจนถึงเวลา 4 โมงเย็นนะคะ คุณยายเป็น
คุณนะขอบคุณ
อันนี้ก็จะเป็นพี่ปลิวนะคะควานของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ
งาสวยเนาะ
งาสวยมากงาอุ้มบาทนะคะงาอุ้มบาทงายาวแล้วก็สวยมากๆเลย โอ้โหมีถ้าถ่ายภาพตรงนี้แล้วแบบมันเตี้ยไปก็จะมีจุดให้ยืนตรงนั้นนะคะไปยืนตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวเราไปยืนถ่ายภาพตรงนั้นดีกว่า โอเค จุดนี้แม่ มายืนตรงนี้ก็ได้แม่ มายืน พี่เปรี้ยวถูกต้องไหมคะค่ะก็เป็นควานช้างประจำตัวของมุทุถูกไหมคะค่ะเห็นว่ามีควานช้างทั้งหมด3คน
ครับผม ครับผม ครับผม
ค่ะมีพี่ปิวแล้วมีใครอีกคะ
พี่นุกพี่โอ๊ตครับ
อ๋อค่ะ แล้วก็อย่างมุทุที่เขาจะมา ยืนโชว์ตัวที่นี่ประมาณเวลา
บ่าย 2 โมงครับ
บ่าย 2 โมง
ถึง 4 โมง
ถึง 4 โมงเย็นค่ะ
ครับผม
แล้วก็หลังจาก 4 โมงเย็นเขาจะไปที่ไหนต่อคะ
อ๋อกลับขึ้นไปที่นอนแกข้างบน
อ๋อกลับขึ้นไปที่นอนค่ะช่วงเช้านี่คือจะทำอะไรคะ
ครับผม เช้าลงมาจากข้างบน9 โมงครึ่งมาเดิน
ค่ะ
กายภาพข้างล่างครับ
กายภาพอ๋อค่ะ
แล้วก็ไปล้างฝีนวดขา
ค่ะ
ครับ
เห็นว่าเริ่มงอเข่าได้บ้างนิดๆแล้ว
ก็ครับผมตอนฝึกนะฮะ
ค่ะ
ตอนฝึก
ค่ะ
ตอนฝึก
ก็เป็นที่น่ายินดีเนาะดีใจเห็นแบบนี้ก็ดีใจค่ะ
ครับ
แล้วคือนักท่องเที่ยวนี่สามารถมาชมได้ทุกวันไม่มีวันหยุดเลย
ครับผม
ค่ะ
ถ้าว่าการรักษา ทันก็จะเอามาโชว์ไว้ตรงนี้
อ๋อ
ถ้ามาไม่ทันก็จะอยู่ข้างล่าง
นี่นะคะพ่อพ
ค่ะถ้ามาไม่ทันตรงจุดนี้
ลายกำลังกินหญ้านะคะอย่างมีความสุข
ก็จะไปดูที่ไหนได้
ถ้าหลัง 4 โมงก็ดูไม่ได้แล้วครับ
เลย ค่ะ หลัง 4 โมงคือดูไม่ได้แล้วค่ะ
ครับผม
โอเคงั้นถ้าใครจะมาก็ต้องมาให้ทันในช่วงบ่าย 2ถึง 4โมงเย็นนะคะก็จะมา
ครับผม ตอนเช้าก็มาเยี่ยมแกได้ตอนอยู่รักษาอยู่ที่โรงพยาบาลข้างล่างครับผม
อ๋อมาดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับได้
ค่ะที่ตอนที่กำลังเดินข้ามสิ่งกีดขวางอะไรก็มาดูได้ใช่ไหมคะ
ได้ครับแต่ต้องให้อยู่ข้างบน
ต้องอยู่ข้างบน
ครับแกจะเดินอยู่ข้างล่าง
ในส่วนของ อ๋อ
ที่รถที่จอดรถ
ค่ะ
ข้างล่างครับแกจะเดินอยู่ข้างล่างแล้วถ้ามีคนก็ให้อยู่ข้างบนด้านบนปลอดภัยไว้ก่อน
อ๋อให้มองอยู่ข้างบนค่ะ เข้าใกล้ได้ไหมคะ
ยังครับยัง
ยังไม่ได้ใช่ไหมคะ
เฉพาะควานครับแล้วก็
อ๋อเฉพาะควาน
ตอนที่รักษาก็มีคุณหมอ
ค่ะ ตอนนี้ตั้งแต่เขามาอยู่ที่ลำปางนี่เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
เดือน2 เดือน
น่าจะมิกรกฎา
กรกฎาเนาะ
มิถุนาไอ้กรกฎา
ตอนนี้ตุลา
ครับ
กรกฎาสิงหากันยา3
สองสาม
เดือนแล้วเนาะค่ะแล้วตอนแรกๆมาเขาดื้อไหมคะ
อ๋อก็ประมาณนึงครับประมาณนึง
ประมาณหนึ่งเพราะเขายังไม่คุ้นชิน
ครับผม
แล้วนานไหมคะกว่าเขาจะคุ้นชินกับควานนะคะ
ก็เป็นเดือนเป็นเดือน
เป็นเดือนมีเทคนิคมีอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อก็มันก็แบบความคุ้นเคย
ความคุ้นเคยแล้วดูแลช้างมานานที่นี่นานเท่าไหร่แล้วคะ
สำหรับผมนะครับอ๋อประมาณ10
ค่ะ
กว่าปี
10 กว่าปีแล้วที่อยู่ที่นี่มา ตอนนี้เห็นแบบว่าแบบ เหมือนเขาแบบรักแล้วก็ไว้ใจมากที่เห็นในคลิปต่างๆที่ออกไป
ครับครับก็ พยายามทำให้ไว้ใจทุกคนนะอยู่ด้วยกัน3
ค่ะ
คน
ค่ะแล้วที่เห็นภาพที่ว่าเดินไปแล้วจะเขาจะ ชี้หางให้จับแหย่
อ๋อครับ
เดหางให้จับนี่
ตอน เราฝึกครั้งแรก เราเข้าข้างหลังก่อน
ค่ะ
ให้แกไว้ใจ
อืม ค่ะ
แกก็เลยติดนิสัยให้
ติดนิสัยตั้งแต่นั้นเลย
เดินใกล้ๆครับให้จับ
อ๋อค่ะ
สุขภาพเขาดีขึ้น
ครับตามลำดับครับผมรักษาตามอาการ
ตอนนี้ตุลา
ครับ
กรกฎาสิงหากันยา3
สองสาม
เดือนแล้วเนาะค่ะแล้วตอนแรกๆมาเขาดื้อไหมคะ
อ๋อก็ประมาณนึงครับประมาณนึง
ประมาณหนึ่งเพราะเขายังไม่คุ้นชิน
ครับผม
แล้วนานไหมคะกว่าเขาจะคุ้นชินกับควานนะคะ
ก็เป็นเดือนเป็นเดือน
เป็นเดือนมีเทคนิคมีอะไรยังไงไหมคะ
อ๋อก็มันก็แบบความคุ้นเคย
ความคุ้นเคยแล้วดูแลช้างมานานที่นี่นานเท่าไหร่แล้วคะ
สำหรับผมนะครับอ๋อประมาณ10
ค่ะ
กว่าปี
10 กว่าปีแล้วที่อยู่ที่นี่มา ตอนนี้เห็นแบบว่าแบบ เหมือนเขาแบบรักแล้วก็ไว้ใจมากที่เห็นในคลิปต่างๆที่ออกไป
ครับครับก็ พยายามทำให้ไว้ใจทุกคนนะอยู่ด้วยกัน3
ค่ะ
คน
ค่ะแล้วที่เห็นภาพที่ว่าเดินไปแล้วจะเขาจะ ชี้หางให้จับแหย่
อ๋อครับ
เดหางให้จับนี่
ตอน เราฝึกครั้งแรก เราเข้าข้างหลังก่อน
ค่ะ
ให้แกไว้ใจ
อืม ค่ะ
แกก็เลยติดนิสัยให้
ติดนิสัยตั้งแต่นั้นเลย
เดินใกล้ๆครับให้จับ
อ๋อค่ะ
สุขภาพเขาดีขึ้น
ครับตามลำดับครับผมรักษาตามอาการ
มากไหมครับ
ดี
ไป
ดีขึ้นตามลำดับ
แต่กินนอนแก ดี
ปกติดีขับถ่ายเป็นก้อนดี
กินฟักทอง
ครับ
ค่ะ
อาจจะกินยังไงเอาฟักทองยังไม่กิน
100%แล้ว
กินกล้วยก่อน
อ๋อแต่ถ้าถามก็ถามเป็นจุด
อืม
จุดฝีจุดอะไรนี่ก็ได้มาระดับหนึ่ง
ค่ะ
ขาก็กำลังเริ่มงอได้แค่นิด
อืม
ๆส่วนตาก็เพิ่งรักษา
ค่ะ
ต้องดูอาการไปเป็น
อืม
แล้วก็นอนได้ไหมครับ
โอ้เสียงเคี้ยว
นอนนอนนอน
นอนแบบยืนหรือนอนแบบ
นอนตะแคง
ตะแคง
ครับ
ล้มตัวลงนอนปกติ เนี่ยค่ะ
เขานอนบนทรายเลยใช่ไหมครับ
ครับผมนอนกองทรายนุ่มๆเตรียมไว้
แต่ที่ร้องๆนี่เขาจะเอาอะไรหรือเปล่าคะหรือว่าร้อง
อ๋อแกก็ร้อง หากินของหวานไปครับ
เนาะ
คุมแกอยู่ครับไม่ให้กินเยอะ
ค่ะ
เพราะมันอยู่ในช่วงกึ่มๆแกตกมัน
อ๋อกึ่งกึ่งจะตกมัน
ก็ถามข้อมูลทางที่ว่า ทางนู้นมานะตามคุณหมอมาประมาณเดือนพฤศจิกาเดือนหน้า
ค่ะค่ะ ค่ะ พฤศจิกาเขาจะตกมันใช่ไหมคะ
ครับประมาณนะครับปีก่อนที่ผมจะไปรับเขาก็ตกเดือนพฤศจิกา
ประมาณ อ๋องั้นก็แสดงว่าประมาณมุทุนี่จะตกมันประมาณเดือนพฤศจิกาค่ะ
ครับประมาณนะครับ
อืมอืม
แล้วแต่สุขภาพแก
ค่ะ
แต่ที่นู่นแกที่ไปแกบอกว่าตกเดือนพฤศจิกา
อ๋อค่ะ
ประมาณ 2-3 เดือน
ก็ เราก็ต้องคอยติดตามดู
ครับต่างคนต่าง
ค่ะ
ไม่รู้ผมก็กำลัง
ไม่ได้ชอบงาเขาอ่ะ
มาดูแกก็ต้องรอดูอาการ
ค่ะค่ะ
อืมจะงาเป็นแมมมอสเลย
ดูภาพมุทุภาพนี้สวยมากมากเลย
นี่เขาขนช้างมาทางนี้ลูกเขามาทางเครื่องบิน
ภาพนี้สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะคะ ตั้งแต่เริ่มแรกเลยที่ ช้างไทยของเราถูกส่งไปที่ประเทศศรีลังกานะคะ เริ่มแรกเลยก็คือปีพ.ศ. 2542 นะคะ โดยประธานาธิบดีแห่งประเทศศรีลังกาขอพระราชทานลูกช้างเพศผู้จำนวน2เชือกนะคะ เพื่อเอาไปฝึกไว้เชิญพระบรมสารีริกธาตุของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในงานแห่พระธาตุประจำปีนะคะ
ก็ได้ส่งลูกช้างไปนะคะ ก็ปีพ.ศ. 2544 นะคะ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ได้ไปอยู่ที่ประเทศศรีลังกานะคะ ปีพ.ศ. 2544 ก็ได้ถูกส่งไปเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2544 ตัดมาถึงที่วันที่ 2 กรกฎาคม 2566 นะคะ ก็คือเป็นวันที่ พ่อพลาย ขอโทษค่ะ พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ หรือมุทุราชาของเราได้เดินทางกลับมาสู่ประเทศไทยของเรานะคะ อันนี้ก็จะเป็น ภาพที่อยู่ในกรงที่อยู่บน เตรียมจะเอาขึ้นเครื่องบินนะคะ เป็นเครื่องบินที่มีขนาดใหญ่มากๆ ปัจจุบันนี้ก็ มุทุราชานะคะ หรือมุทุของเราก็มาอยู่ที่สถาบันคชบาล แห่งชาตินะคะ ในพระอุปถัมภ์มีการจัดการและก็ดูแล พ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ในด้านต่างๆ เป็นอย่างดีนะคะจำ ก็จะมี3คน กิจวัตรประจำวันก็คือทำความสะอาดหลักนอน ย้ายช้างเข้าหลักรักษาทำความคุ้นเคย อาบน้ำตรวจสุขภาพประจำวัน แล้วก็จะมีการเก็บตัวอย่างตรวจโรคติดต่อในช้าง มีการถ่ายพยาธิ ทำแผลฝีที่สะโพกทุกวัน อ๋อ เขาเป็นฝี
ที่เป็นจุดๆนั่นไง
เขาเป็นฝีที่สะโพก ก็จะต้องทำแผลที่ ฝีที่สะโพกทุกวันในช่วงเช้า แล้วก็ติดตามดูผลเลือดแล้วก็ปัสสาวะนะคะ แล้วก็มีการกายภาพบำบัดฝึกเดินข้ามสิ่งกีดขวาง ซึ่งทำให้สามารถงอเข่าได้บ้างนิดหน่อย ซึ่งเป็นที่น่ายินดีนะคะ
ก็มึงเป็นหลักคนอื่นเป็นรอง
ก็ ท่านใดที่อยากจะมาชมตัวจริงเสียงจริงของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ ก็สามารถมาที่สถาบัน นะคะ คชบาลแห่งชาตินะคะ หรือศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปางนะคะ แล้วก็มันจะมี รถนะคะ รถรางนะคะ วิ่งให้บริการทุกๆ 15 นาทีนะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ด้านล่างนะคะ หรือถ้าหากว่าทางเจ้าหน้าที่แจ้งว่า ให้นำรถเข้ามาได้ก็จะมีจำหน่ายตั๋วในราคาที่ 50 บาทนะคะ ก็คือนำรถขึ้นมาจอดได้ที่ข้างๆโรงพยาบาลช้าง แล้วก็เดินมาชมพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ได้เลยนะคะ เริ่มตั้งแต่เวลาบ่าย 2จนถึง 4 โมงเย็นนะคะ ก็มาได้ทุกวันนะคะ
โอ้ขอบคุณค่ะ เขาไปทางไงนะคะ
มุทูแข็งแรงไวๆนะ
อยากให้น้องนอนลงแต่พูดไปแล้ว มูทู นอนลง
ตัวนั้นอ้วนตุ้มตุ้ยเลย
แต่มองหน้ามาทางเราแล้ว มูทู
ยืนมองคนด้วย เอ๊ะ เขามาดูอะไรเราเยอะแยะไปหมดเลย เอ้ยพ่อคุณ
บ๊ายบาย มันเป็นป่ะ
มูทู
กินอะไร อะไร ทำไมทำเก็บหูอะ
เอาเนี่ยไปบด
เก็บหู
ค่ะ ก็หายใจเลย
ได้